ครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เราอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ100 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นคู่กันมากับนานะนะครับ ลำหน้านี่ก็จะเป็นนานะนะครับ ปั่น Big Fish 105 PDL นะครับ ส่วนผมก็จะปั่น Big Fish 120 PDL นะครับ สำหรับถ้าเวลาพี่ๆอยู่กลางอ่างเก็บน้ำหรือว่าทะเลนะครับคันเบ็ดนะครับ แนะนำคือต้องวางราบกับเรือเลยนะครับ อย่าไปตั้งโดเป็นสายล่อฟ้านะครับ อันตรายมาก ตอนนี้คลื่นลมก็มาแล้วนะครับ ถ้ามองจากตัวเรือผมอาจจะไม่เห็นมากนักนะครับ ต้องไปดูของนานะนะครับ นี่ครับนานะปั่นนิ่งเลยนะครับวันนี้ เป็นไงครับพี่นะเสถียรดีไหมครับ นี่นะครับคลื่นอ่างเก็บน้ำนะครับ ไม่เบาเลยนะครับ ถ้าทะเลจะขนาดไหนนะครับพี่ๆตอนนี้เราก็ คาดคะเนไว้แล้วครับว่าฝนจะตก อันนี้ก็เดินทางกลับมาใกล้ฝั่งแล้วนะครับ แต่ว่านี่ Big Fish นะครับ ทั้ง 105 และ 120 PDL นะครับ ปั่นสนุกจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปประกบนะนะแป๊บนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศคลื่นลมอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับดู Big Fish 105 นะครับ สู้คลื่นมันเลยนะครับวันนี้